สวัสดีค่ะ ดาวสัปดาห์แอลนะคะ วันนี้ดามาที่สวนส้มโออีกแล้วนะคะ วันนี้ดาจะมาทำกับดักแมลงนะคะ เดี๋ยวดาจะเอาให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไร อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกับดักที่แม่ทำไว้นะคะ แล้วก็ยังยังไม่ครบ เพราะว่าเราจะทำใส่ทุกต้นนะคะ เนี่ยแมลงแบบเนี้ยมันจะมากินลูกส้มโอของเรานะคะ ก็คือก็คือว่ามันจะมาเจาะแล้วก็จะมาทำให้ส้มโอเราเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำกับดักให้แมลงนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้คุณแม่กับดาก็ทำการหาขวดมาเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวดาเขาก็จะล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยทายา ดาเขาใช้ยาตัวนี้นะคะ ไดนานาโนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวกับดักแมลงนะคะ นี่กำจัดแมลงเอาขวดน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาบแดด <laughs> คุณแม่ก็กำลังฉีกเชือกฟางนะคะ เดี๋ยวเราจะมัด มัดคอขวด ใช่ไหม เขาเรียกว่าคอขวดนะคะ คุณแม่ที่รัก แม่
อะไร
หิว
ทางง่ายอยู่
ทางาอยู่ ทางาอยู่นะ ทางาอยู่นะ วิธีการผูกเชือกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่สอนก่อน เอาขวดขึ้นมา ใส่เข้าไป แล้วก็ดึง อือหือ แบบนี้นี่เอง ผูกเชือกกับขวดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือ จะทายาลงไปในขวดแล้วนะคะ ยากับดักนะคะ ตอนนี้คุณแม่บอกว่าเบรกก่อน เดี๋ยวเราจะกินขนมนะคะทุกคน วันนี้เรามีนมนะคะ นมดัชมิล คุณแม่มีขนมปังด้วยนะคะ เราก็จะกิน นี่ แกะ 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 เปิด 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 เท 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 เราจะเทแล้วนะ คลัช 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 อ้าวแม่ อันนี้เดี๋ยวก็จะผสมน้ำผึ้งด้วยเหรอ
อืม
คุณแม่จะผสมน้ำผึ้งด้วยนะคะ คุณแม่จะผสมน้ำผึ้งด้วยนะครับทุกคน เผื่อว่าบางคนที่ฟังไม่ออก
自己增长，
อืมยอมมา
我电脑上。
ขาย คุณแม่บอกว่าเขาขายแพงเวอร์ เทเลยนะคลัช เทคลัช เทคลัช เราจะใส่น้ำผึ้งเข้าไปนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติและดึงดูดแมลงให้มาติดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทาบนขวดนะคะ นี่เลยค่ะ ทาทั่วๆเลยเราก็จะเอาไปห้อยแล้วนะคะ เราจะห้อยต้นละหนึ่งขวดนะคะ แม่มาให้หนูถือ
มาถือว่า
<laughs> คือมาถือกลัวแปลว่า
ถือได้วะ
ฉันจะถือคนเดียว หรือว่าแม่จะถือคนเดียวนะคะ กูนะคะ กูที่แปลว่าฉันนะคะ ภาษาม้งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะห้อยไว้แบบนี้นะคะ เพื่อดักแมลงนะคะเดี๋ยวเราจะนับต้นส้มโอของสวนนะคะว่า ส้มโอสวนดามีทั้งหมดกี่ต้น เพราะว่าดาถามแม่แล้วแม่ก็บอกว่ามีประมาณร้อยกว่าต้น ซึ่งก็ไม่ชัวร์งั้นดาจะนับนะคะ จะนับทั้งต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะถูกซ่อมแซมนะคะ ก็คือปลูกต้นเล็กๆมาแซมนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่เราตัดทิ้งแล้วเพราะมันแก่มากๆ เดี๋ยวจะเริ่มนับนะคะทุกคนนี่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นแรกก็คือหนึ่งนะคะ สอง สาม จะมีต้นเล็กอยู่ใต้ต้นนี้สองต้นนะคะ สามละเดี๋ยวจะนับนะคะ สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ มีทั้งหมดสองร้อยสี่ต้นนะคะ เพราะว่าดานับแบบทุกต้นเลยก็คือนับทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กที่เพิ่งมาปลูกใหม่นะคะ มันก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าต้นเล็กเนี่ยเรามาปลูกแซมกับต้นที่มันแก่มากๆแล้วนะคะ